ดวงชะตาราศีตุลเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหมอปลาย ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีตุลพลังที่หลากหลายของราศีตุล ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลและจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายๆด้านการเรียนรู้จากอดีต และการปรับตัวเพื่อการเติบโตจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การทำความเข้าใจเกี่ยวยอกับพลังจักรวาลจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย การเคลื่อนที่ของดาวใหญ่ ในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดี ซึ่งเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ และดาวเสาร์ในราศีมังกรกำลังสะ งอผลกระทบอย่างมากต่อชาวราศีตุล โดยมีผลทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก จะมีการตัดสินใจสำคัญที่ต้องการความระมัดระวังและการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง การงานการเงินและความสำเร็จการงาน จังหวะของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในเดือนพฤษภาคมนี้ หากคุณเป็นชาวราศีตุลที่กำลังมองหาความก้าวหน้าในอาชีพคุณจะได้รับโอกาสที่ดีในการขยับขยายงานหรือได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานอย่างไรก็ตามคุณจะต้องระวังความขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงานที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางเดือนคำแนะนำจากหมอปลายคือการใช้ปัญญาและความเยือกเย็นในการจัดการกับปัญหาจะช่วยให้คุณก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้ การเงินโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในเดือนนี้คุณจะได้เห็นผลของการลงทุนที่คุณทำไว้ ในอดีต โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนการเงินของชาวราศีตุลจะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นจากผลของการวางแผนทางการเงินที่ดีมาก่อนหน้านี้ คุณจะเริ่มเห็นการเก็บออมที่เพิ่มขึ้นและอาจมีโอกาสได้รับลาภจากการเสี่ยงโชคในช่วงปลายเดือน ความรักและความสัมพันธ์ความรักในเดือนนี้ ความท้าทายที่ต้องการการปรับตัวในด้านความรักเดือนพฤษภาคมอาจจะเต็มไปด้วยความท้าทาย ชาวราศีตุล ที่มีคู่จะพบว่ามีการเข้าใจผิด และอาจเกิดความขัดแย้งเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนการพูดคุย และการปรับความเข้าใจจะเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเครียดสะสมมานานเดือนนี้จะเป็นเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าหรือยุติความสัมพันธ์นั้นๆ ความรักสำหรับคนโสด เปิดใจให้กว้างสำหรับคนโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทำการตัดสินใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงที่คุณจะต้องเลือกว่าจะเดินต่อไปกับคนที่คุณคิดว่าใช่หรือไม่การเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองจะช่วยให้คุณเลือกได้ถูกต้องสี่ การเสริมดวงและเคล็ดลับจากหมอปลายพิธีกรรมเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ชาวราศีตุล ควรทำพิธีบูชาพระแม่ธรณีเพื่อให้ชีวิตมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น โดยการทำพิธีนี้จะช่วยเสริมดวงในด้านการเงินการงาน และความรักการทำบุญเสริมดวงที่เหมาะสม การทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือการสร้างกุศลให้กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือจะเป็นการเปิดทางให้พลังงานบวกไหลเวียนเข้ามาในชีวิตตอนที่สรุปคำทำนาย และแนวทางการดำเนินชีวิตคำทำนายโดยรวมในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน และความสัมพันธ์การที่คุณสามารถจัดการกับอารมณ์ และความรู้สึกของตัวเองได้จะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาที่เกิดขึ้นไปได้แนวทาง งอการดำเนินชีวิต หมอปลายแนะนำให้คุณใช้ความสุขุมรอบคอบในการตัดสินใจ และไม่ให้ความเครียดมากเกินไปกระทบกับการดำเนินชีวิตของคุณเชื่อในพลังที่อยู่ภายในตัวเอง และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ต่อที่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างและครอบครัวครอบครัว การรักษาความมอสงบในบ้านเดือนพฤษภาคมนี้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวของชาวราศีตุล จะเต็มไปด้วยการทดสอบความอดทนและการเสียสละ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่อาจเกิดความเข้าใจผิด หรือปัญหาจากการสื่อสาร ที่ไม่ชัดเจน การที่คุณจะรักษาความสงบภายในบ้านได้จะต้องใช้ทักษะในการเจรจาและฟังความคิดเห็นของคนอื่น ด้วยความเห็นอกเห็นใจในกรณีที่มีปัญหาหรือความเครียดสะสม ในครอบครัวคำแนะนำจากหมอปลายคือให้คุณหมั่น ทำบุญหรือถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์เพื่อให้ได้บุญกุศล และเสริมสร้างความสมบูรณ์ในครอบครัว ซึ่งจะช่วยลดการขัดแย้ง และนำพาความสุขกลับมาเพื่อและคนรอบข้างออการเลือกคนที่จะไว้ใจในเดือนนี้ คุณจะต้องเลือกคนที่จะไว้ใจให้ดีเพราะบางครั้งคนที่คุณไว้ใจอาจไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ตามที่คุณคาดหวังในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนอและคนรอบข้าง คุณต้องมีความรอบคอบและไม่เปิดใจให้ใครมากเกินไปจนทำให้เกิดความเสียหาย พลังพิเศษ และการเชื่อมต่อกับจักรวาลความสามารถในการสัมผัสพลังงานทางจิตเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เข้ามาผ่านทางความรู้สึกและสัญชาตญาณการฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้มากขึ้น คุณจะมีความสามารถในการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อคุณตั้งใจที่จะฟังเสียงของใจตัวเองการฝึกวิธีการสื่อสารกับจักรวาลผ่านการทำสมาธิหรือการทำพิธีบูชาอย่างที่กล่าวไว้ในตอนก่อนหน้าจะช่วยให้คุณรับรู้สิ่งต่างๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องงอในทุกสถานการณ์การรักษาความสมดุลในชีวิตและการรับมือกับพลังงานลบการรักษาความสมดุลในชีวิตจิตใจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ความเคร นิยศและพลังงานลบจากคนรอบข้างอาจทำให้คุณรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและหมดกำลังใจได้หากคุณรู้สึกถึงพลังงานลบ หรือมีความเครียดสะสมหมอปลายแนะนำให้คุณทำการสวดมนต์เพื่อเสริมสร้างพลังบวกและขอให้พลังจักรวาลช่วยนำทางให้ชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้งออกการเตรียมตัวสำหรับอนาคตการตั้งเป้าหมายและการวางแผนระยะยาวเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องเริ่มต้นการวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในด้านการเงินและการงานการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องต่างๆจะช่วยให้คุณสามารถเห็นเส้นทางการเติบโตและความสำเร็จในอนาคตได้ การมองไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นจะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันในการทำงานและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การวางแผนที่มีระเบียบจะช่วยให้คุณสามารถเดินไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างมั่นคงหมอปลายอแนะนำให้คุณเขียนแผนการชีวิตในรูปแบบของการตั้งเป้าหมายและทำตามขั้นตอนที่วางไว้การรับมือกับอุปสรรคในอนาคตชีวิตย่อมมีอุปสรรคเสมอแต่การเตรียมตัวและการปรับตัวจะช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้การมองโลกในแง่ดีและการรักษาสมดุลใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟันฝ่าอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน คำทำนายช่วงท้ายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์การงานและการเงินในช่วงปลายเดือนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้การงานและการเงินของชาวราศีตุลจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมาซึ่งการเติบโตในเรื่องการงานจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคตถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายอยู่บ้างในช่วงต้นเดือนแต่เมื่อเข้าสู่ปลายเดือนการพยายามของคุณจะเริ่มเห็นผลและคุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับความพยายามที่เสียไป สรุปคำแนะนำจากหมอปลายสำหรับราศีตุลการตัดสินใจที่สำคัญเดือนนี้คุณต้องตัดสินใจหลายเรื่องในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการงานและความสัมพันธ์การตัดสินใจที่ดีที่สุดคือการเลือกที่ตรงกับความต้องการของตัวเองโดยไม่ให้ความกดดันจากคนอื่นมาทำให้คุณต้องตัดสินใจในสิ่งที่ไม่เหมาะสมการรักษาความสมบูรณ์ในชีวิตการมีความสงบภายในจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้เมื่อใจสงบความชัดเจนในทุกด้านก็จะตามมาทั้งในการตัดสินใจและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปสรุป เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีตุล จะเป็นเดือนแห่งการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้จากอดีต และการเปิดใจจะช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิตต่อไป